ธัมโมวะเตสัง อธิโกวิเสโส ธรรมะเท่านั้นทำให้คนต่างจากสัตว์ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรัก ผมอาจารย์โจ๊กนักเล่า รายงานตัวครับ เรื่องเล่าสยองขวัญ ร้านอาหารตามสั่ง ป้าผมเปิดร้านขายอาหารตามสั่ง เลี้ยงตัวมาได้หลายสิบปีแล้ว ป้าผมอยู่ตัวคนเดียว ไม่มีลูก ไม่มีหลาน เรียกว่าขายดีพอสมควรเลยล่ะ ในปีพ.ศ. 2558 ป้าก็ยังขายข้าวไข่เจียวหมูสับจานละ 20 บาท แพงสุดในร้านก็แค่จานละ 30 บาท ป้าจึงมีลูกค้าสารพัดประเภท อีกปัจจัยหนึ่ง คงเพราะละแวกนั้นมีทั้งโรงงาน บริษัท อพาร์ตเมนต์ ห้องเช่า ป้าจึงมีเรื่องเล่าให้ผมฟังอยู่เสมอๆ แน่ละ อาหารตามสั่ง ยอดนิยมตามร้านประเภทนี้คงหนีไม่พ้น หมูทอดกระเทียมพริกไทย ราดข้าว ข้าวผัด ข้าวไข่เจียว ข้าวกะเพราไข่ดาว ป้าบอกว่ามีลูกค้าคนหนึ่งจะมาสั่งอาหารสี่อย่างนี้วนกันทุกวันตอนกลางวัน แรกๆก็ไม่ได้สังเกต แต่วันหนึ่งลูกจ้างที่จ้างมาเสิร์ฟอาหารในร้านพูดขึ้น ป้าดูนะ พี่คนนี้ วันนี้สั่งหมูทอดกระเทียม พรุ่งนี้ก็สั่งข้าวผัด ตอนแรกป้าแค่นึกขำ แต่พอเริ่มสังเกตก็พบว่าจริง จากข้าวผัดก็จะเป็นข้าวไข่เจียว อีกวันก็ข้าวกะเพราไก่ไข่ดาว แล้ววันต่อมาก็จะเป็นหมูทอดกระเทียมราดข้าว และวนเวียนไปมาจนครบรอบเช่นนี้ ไม่มีการข้ามจากอาหารประเภทหนึ่งไปอีกประเภทหนึ่งได้เลย เขากินอย่างมีระเบียบวินัย เช่นนี้เป็นปีๆ มาถึงสั่งแล้วก็นั่งรอด้วยความสุภาพ บางครั้งก็เปิดอ่านหนังสือพิมพ์ที่วางไว้บนโต๊ะ บางครั้งก็นั่งทอดสายตาไปนอกร้าน ไม่คุยกับใคร ไม่เล่นสมาร์ทโฟน ผมเคยเห็น 2-3 หน เป็นคนตัวสูง ผิวคล้ำ เกรียมแดด มักเลือกนั่งโต๊ะด้านในสุดของร้าน หากมีคนนั่งอยู่แล้ว ก็จะนั่งโต๊ะใกล้กัน ถ้าคนนั่งในสุดลุกออก ก็จะไปนั่งแทน แม้ขณะกินอยู่ก็ตาม ก็จะยกจานข้าว น้ำดื่มไปนั่ง พฤติกรรมที่หาสาเหตุไม่ได้ และอธิบายไม่ถูกของเขาไม่เป็นที่เดือดร้อนของป้าหรือใครๆ ป้าจึงเฉยเสีย เขาดีกว่าลูกค้าจำนวนมากอีกด้วยซ้ำ ที่ชอบกินเชื่อรอจ่ายสิ้นเดือน เขากินเสร็จก็ลุกมาจ่ายเงินที่หน้าร้าน ไม่ได้ตะโกนเรียกเก็บ หรือรอคนเสิร์ฟเดินผ่านจึงค่อยเรียกเก็บเงิน วันหนึ่ง เกิดเหตุที่ผิดไปจากทุกวัน เมื่อชายหนุ่มรับประทานเสร็จ เขาเดินมาบอกป้าว่า ค่าข้าว30 บาทนี้ ผมยังไม่มีจ่ายนะ ผมลืมกดเงินมาครับ ผมต้องขอโทษด้วย เดี๋ยวผมไปกดเงินที่ตู้ ATM มาจ่ายป้านะครับ ป้ารีบตอบ ไม่เป็นไรหรอกคุณ พรุ่งนี้มาทาน ค่อยให้ทีเดียวเลย เขายิ้ม เดี๋ยวผมมานะครับ ป้าตอบ จริงๆ ไม่ต้องรีบหรอก พ่อหนุ่ม ป้าบอก ป้าคิดอย่างนั้นจริงๆ เขาเป็นลูกค้าที่ดี กินกันทุกวัน จันทร์ถึงศุกร์ มื้อนั้นให้กินฟรีก็ยังได้เลย แต่ป้าก็ลืมบอกไป ยืนผัดอาหารขายลูกค้าไปเรื่อย ไม่ได้เฝ้ารอ ว่าเขาจะกลับมาจ่ายตอนไหน มานึกขึ้นได้ก็เย็นเสียแล้ว แล้วคิดว่าพรุ่งนี้มากินอีกค่อยว่ากัน แต่ชายหนุ่มไม่ได้กลับมาอีกเลย แต่ป้าไม่ได้จิตใจเอาความ ลูกค้าที่ติดเงินไว้แล้วหายต่อมไป ก็มีออกบ่อย โดยเฉพาะพวกห้องเช่า ป้าก็ช่างมัน ป้าก็ยืนผัดของป้าอยู่อย่างนั้น ไม่คิดอะไร จนกระทั่งคืนวันหนึ่ง ป้าก็เข้านอนตามปกติ ก่อนเข้านอน แกก็ลงมาดูร้าน ตรวจตากลอนประตูไปตามประสา ป้าเจอหนุ่มคนนั้นที่โต๊ะในสุด แต่พอหันไปดูอีกครั้ง กลับไม่พบอะไร ป้าบอกว่ายังหัวเราะตัวเองว่าตาฝาดไปหรือเปล่าสักพักตอนเดินขึ้นบันได ซึ่งบ้านป้าเป็นบันไดไม้ ป้าแกได้ยินเสียงเหมือนคนเดินขึ้นบันไดตามมา ป้าก็หันลงไปดูแต่ไม่พบเจออะไร แกเข้าห้องพระสวดมนต์ตามปกติ ราวครึ่งชั่วโมงตลอดเวลามีกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้หลายอย่างอบอวลอยู่ในอากาศรอบๆตัวป้า ป้าก็แปลกใจ ปกติไม่มีกลิ่นใดๆเล็ดลอดเข้ามาได้นะ ห้องพระเป็นห้องแอร์ปิดทิพย์ เวลาจะสวดมนต์ป้าจะเปิดแอร์ทิ้งไว้ก่อนเข้ามาสวดราวครึ่งชั่วโมงสวดเสร็จก็ปิดแล้วเข้านอนแต่คืนนั้นกลิ่นหอมนั้นอบอวลไปทั่วห้อง ป้าลืมตามองไปรอบห้องหลายครั้งแต่ไม่มีอะไร สวดเสร็จก็เข้านอนแต่แปลกกลิ่นนั้นต้องเหมือนลอยตามมาในห้อง ป้าล้มลงนอนก็หลับ ทันทีตามประสาคนทำงานเหนื่อยมาทั้งวัน ไม่นาน ป้าก็เห็นตัวเองลุกขึ้นแล้วลง มาชั้นล่าง ป้าเห็นชายหนุ่มคนนั้นนั่งอยู่มุมประจำแล้วลุกเดินมาหาป้าชายหนุ่มคนนั้นพูดว่า ผม ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้นำเงินมาคืนพอดีวันนั้น ผมออกไปแล้วถูกรถชน จนไม่มีโอกาสได้กลับมาแต่ ผมเอานี่มาจ่ายแทนครับ พูดจบ ก็ยื่นกระดาษขาวที่มีเลข3ตัวให้ป้าดู ป้ารับมาดูแล้วก็บอกขอบใจ ป้ารู้สึกตัวตื่นอีกครั้ง จึงรู้ว่าตัวเองฝันไป ป้าคิดเรื่องนี้ตั้งนาน ตอนเช้า ที่ป้าเปิดร้าน มีคนพิการขายลอตเตอรี่ โยกรถเข็นของตัวเองผ่านมาหน้าร้านพอดี และเรียกป้าให้ช่วยซื้อ ป้านึกถึงความฝันเมื่อคืนจึงถามว่ามีเลข379ไหม ปรากฏว่ามีอยู่20กว่าใบ ป้าจึงซื้อหมดทุกใบ งวดนั้น ป้าถูกทั้งรางวัลที่ 2 รางวัลที่ 4 และรางวัลที่ 5 มันน่าแปลกที่รางวัลเหล่านี้ มีเลขท้าย 379 ปรากฏอยู่ในสามหลักสุดท้าย แปลกพอๆกับชายหนุ่มคนนั้น ทั้งอุปนิสัยการกิน และการชำระหนี้คืนของเขา ขอบคุณครับ ที่รับฟังช่องเล็กๆของเรา เป็นแง่คิดเตือนใจในการใช้ชีวิตต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ